มาครับเราไปลุยรูทความรักของเจ๊มะเขือเทศด้วยกันเลยนะครับผม
Say, hold up, wait a minute, something ain't right.
ส่วนใครนะครับสงสัยว่ามันปลดรูทนี้ยังไงนะไม่ยากครับต้นเกมเราต้องห้ามไม่ให้เจ๊ไปทำงานเป็นเด็กนั่งดริงก์แล้วเล่นเนื้อเรื่องของ asami ให้จบนะครับพอจบ asami ปุ๊บก็จะเข้ารูทของเจ๊หัวแดงได้เลยทันทีเปิดมาที่ฉากแรกนะครับตอนนี้เจ๊หัวแดงกำลังกังวลใจที่ต้องกลับไปทำงานที่เก่าเธอเล่าให้เราฟังนะครับว่าหัวหน้าของเธอนั้นเป็นคนที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยเธอลาหยุดมาเพื่อเตรียมย้ายไปทำงานเป็นเด็กนั่งดริงก์เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเจ้านายของเธอนะครับแต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้ไปทำงานเป็นเด็กนั่งดริงก์ใช่ไหมก็จะเป็นต้องกลับไปทำงานที่เก่าแล้วเธอเลยรู้สึกลำบากใจอย่างมากนะครับตัวเอกเลยเสนอว่าเดี๋ยวเที่ยงวันนี้เขาจะไปเยี่ยมเธอที่ร้าน Yasuka ได้ยินก็สบายใจขึ้นนะครับพอมาถึงร้านเนี่ยยังไม่ทันได้ชื่นชมบรรยากาศใดๆไอ้เหี้ยอ้วนเขาก็โผล่มาทักทายอย่างเป็นมิตรนะครับออกไปไกลๆส้นตีนเลยนะต้องให้กูพูดซ้ำเหรอไอ้สมองหมาเลิกยืนหน้าร้านกูได้แล้วมึงอ่ะมึงไม่มึงทำให้ลูกค้ากลัวหมดแล้วเนี่ยแม่อบอุ่นหัวใจจริงๆนะครับพระเอกเราก็อ้างไปว่าโอ้ยตนน่ะเป็นลูกค้านะตั้งใจจะมาซื้อกาแฟกินไอ้เฮียอ้วนเขาก็เลยเลิกรังควานเรานะครับเข้าร้านมาคุยกับ Yasuka เนี่ยตัวเอกก็จะพูดทำนองว่าเข้าใจแล้วนะว่าทำไมเจ๊ถึงไม่อยากทำงานที่นี่เลยเจ๊ก็บอกให้เรานินทาเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือเจ้าของร้านที่นี่นะครับตัวเอกก็งงนะว่าเอ้าเป็นเจ้าของร้านทำไมไปนั่งอืดหน้าร้านเฉยๆไม่มาช่วยกันทำงานล่ะพนักงานทั้งร้านก็มีแค่คนเดียวเองไม่ทันไรนะครับไอ้อ้วนเขาก็เข้ามาดุด่าและหักเงินเจ๊เพราะเอาแต่คุยกับเรานะครับสุดท้ายเราก็สั่งกาแฟให้ Yasuka ดื่มนะครับเพราะดูทรงแล้วเธอต้องการมันมากกว่าเราเสียอีกให้กลับไปรอ Yasuka ที่บ้านได้เลยนะครับพอเธอกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยตัวเอกของเราก็จะเข้าไปถามเธอถึงเหตุผลว่าทำไมยังคงทำงานกับไอเชี่ยอ้วนอยู่นะครับแต่ Yasuka เธอก็เหนื่อยเกินไปที่จะมาคุยเรื่องนี้ครับเลยขอตัวไปพักผ่อนก่อนให้เรากลับเข้าห้องไปเตรียมนอนนะครับ noriko เธอก็จะมาดักถามเราว่าต้องการอะไรจากแม่ของเธอกันแน่ตัวเอกก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้ต้องการอะไรเลยแค่เป็นห่วง Yasuka เฉยๆแต่ด้วยความกวนส้นตีนของ noriko นะครับเธอก็จะพูดกวนตีนเรานะฮะแต่พระเอกของเราเนี่ยไม่มีอารมณ์เล่นด้วยแล้วไงเลยเล่าถึงปัญหาที่เจ Yasuka กำลังเผชิญให้ noriko ฟังนะครับแต่ดันไปหลุดปากพูดว่าไอ้เฮียอ้วนเนี่ยนิสัยเหมือน noriko เลย noriko ได้ยินก็งุดงิดนะครับเช้ารุ่งขึ้นนะครับให้ลงไปข้างล่างเราก็จะได้คุยกับ Yasuka อีกนิดหน่อยเธอเล่าว่าเธอเนี่ยนอนไม่เต็มที่เลยนะเธอตื่นตระหนกและหวาดกังวลรุนแรงจนทำให้นอนหลับไม่ได้พอเผลอหลับไปเนี่ยก็ดันฝันร้ายซะอีกอาการแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโรคหลอนไอ้เหี้ยอ้วนนะครับ พระเอกเลยบอกกับเจ๊ว่าเดี๋ยวช่วงพักเบรกของวันนี้ผมจะไปหาเจ๊ที่ร้านอีกรอบนึงเธอได้ยินก็ยิ้มได้นิดนึงครับและขอตัวไปทำงานก่อนเนาะ noriko ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เลยตัดสินใจจะยื่นมือเข้าช่วยด้วยนะครับพอทั้งคู่มาถึงร้านกาแฟนะครับความปากแจ๋วของ noriko เนี่ยก็เกือบทำให้เราโดนไอเชี่ยอ้วนต่อยเสียแล้วนะครับ
Fuck you say to me, you little shit!
สุดท้ายก็ลงเอยที่ไอ้เหี้ยอ้วนไม่อนุญาตให้เราสองคนเข้าเยี่ยม Yasuka นะครับทันทีที่ไอ้อ้วนจากไปเนี่ย noriko ที่กำลังหัวเสียอย่างมากก็บ่นว่าที่ผ่านมาเธอนึกว่าคนที่อยากเอาตีนนูดหน้ามากที่สุดในโลกเนี่ยคือเราเสียอีกแต่พอมาเจอไอ้เชี่ยเนี่ยเธอรู้ซึ้งเลยว่าตำแหน่งนั้นต้องยกให้ไอ้เชี่ยอ้วนแทนจริงๆทั้งคู่เลยได้ข้อสรุปนะครับว่าตอนนี้ตราบใดที่ไอ้อ้วนเขายังนั่งเก๊กอยู่หน้าร้านเนี่ยเราไม่มีทางได้เข้าไปเจอ Yasuka แน่นอนเราต้องหาตัวเบี่ยงเบนความสนใจนะครับให้เราข้ามวันนะครับผมแล้วไปหาพี่โตได้เลยพี่โตเขาจะบอกว่าไม่ว่างช่วยนะเพราะเขากำลังจะไปจัดการไอ้พวกกาก3ตัวที่ทำเครื่องเล่นเพลงของเขาพังไม่เป็นไรครับให้เราไปหาพี่แว่นได้เลยเราก็จะเอาเรื่องไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยไปขอพี่แว่นช่วยพี่แว่นก็จะบอกว่ารู้จักไอ้นี่นะมันเป็นลูกค้าประจำของฉันเลยไม่ต้องตกใจนะครับพี่แว่นของเราไม่ได้รับงานนะฮะลูกค้าประจำที่ว่านี่คือพี่แว่นเขาขายโดจินนะครับไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยเขามักจะมาซื้อโดจินโลลิบ่อยๆนะฮะเราก็ไปขอให้พี่แว่นช่วยเบี่ยงเบนความสนใจหน่อยแว่นก็ตกลงนะครับแต่ถือว่าเราติดค้างพี่แว่นหนึ่งรอบนะกลับไปที่ร้านกาแฟอีกครั้งแล้วให้พี่แว่นของเราจัดการล่อไอเชียอ้วนด้วยโดจินนะครับให้เราใช้จังหวะเนี้ยย่องเข้าไปในร้านนะครับเพื่อจะได้เจอกับเจ Yasuka เนาะด้วยความที่ร้านเนี่ยไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียวเราเลยชวนให้ Yasuka มานั่งพักคุยกันซะหน่อยนะครับผมชอบภาพช็อตนี้มากนะน่ารักสุดๆเลย Yasuka เนี่ยก็จะพูดขึ้นมาว่าช่วงนี้สังเกตเห็นว่าเราเปลี่ยนไปมากเลยเราดูจริงจังกับชีวิตมากขึ้นตอนแรกเธอก็นึกว่าคงจะเป็นอะไรเพียงแค่แป๊บเดียวแต่ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปจริงๆนะครับพระเอกก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้เขาโตพอที่จะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วเขาไม่สามารถปล่อยให้เธอแบกรับภาระทั้งข้างในและข้างนอกบ้านด้วยตัวคนเดียวได้อีกแล้วแต่สำหรับ Yasuka แล้วเธอกลับอยากให้เราเนี่ยโตขึ้นมาอย่างเด็กปกติเธอไม่เคยอยากเอาภาระของเธอมาให้เราแบกรับเลยนะครับพระเอกไม่ทันได้บอกข่าวดีที่ว่าเขาได้งานทำแล้วไอ้เชี่ยเนี่ยเขาก็เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนนะครับ Yasuka ฉันไม่ได้จ้างให้เธอมานั่งคุยกับแขกนะให้คิดว่าตัวเองเป็นเด็กนั่งดริ้งหรือไงกันฮะมึงกูเห็นมึงป้วนเปี้ยนกับเธอบ่อยแล้วนะมึงเป็นอะไรกับเธอกันแน่ตรงนี้ให้เลือกข้อ3ตามผมก็ได้ครับแต่ต่อให้เราตอบข้อไหนก็ไม่สำคัญครับเพราะว่าไอเชี่ยเนี่ยเขาก็จะไล่เราออกจากร้านอยู่ดีแม่แต่ก่อนเราจะออกจากร้านไอเชี่ยอ้วนเนี่ยก็แผลงฤทธิ์อีกแล้วนะครับแหม Yasuka จังของผมทำไมไม่บอกผมล่ะครับว่าคุณเป็นหนี้นะคุณรู้ไหมว่าผมมีเงินให้ใช้เหลือเฟือเลยนะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะผมจะช่วยคุณเองนะครับยาหยี ริสของพี่อ้วนใช้ได้ไหมทุกคนเซ็กซี่สุดๆนะขนาดผมเป็นผู้ชายยังหวั่นไหวเลยพอออกมาจากร้านไอชิบหายเนี่ยเขาก็จะมายื่นข้อเสนอกับเรานะครับแกจะไม่เป็นหนี้ฉันจะได้เป็นพ่อใหม่ของแกนี่เป็นข้อเสนอสุดยอดที่แกจะได้รับจากฉันเลยนะเกมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกตอบนะครับและดูจากคำตอบนะผมว่าอนาคตต้องมี route NTR อย่างแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้เราตอบข้อแรกไปก่อนนะครับใครจะให้อ้วนเซ็กเจหัวแดงก็ตามใจครับไม่ใช่ผมละหนึ่งละเราก็จะปฏิเสธมันไปเนาะแต่ดูท่าทีแล้วไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยเขาไม่ล้มเลิกที่จะเซ็กแม่คุณแน่ๆนะครับให้กลับไปรอเจ Yasuka ที่บ้านได้เลยรอไป3ชั่วโมงเจก็ยังไม่ถึงบ้านเสียทีสถานการณ์แม่งโคตรไม่ปกติเลยครับทุกคนให้เราออกไปตามหาเจ๊หัวแดงกันเลยนะครับโดยที่แรกที่เราควรจะไปคือร้านกาแฟนะครับพอเราไปถึงปุ๊บอากิระก็จะมาถากถางเราทำนองว่ากูเพิ่งเห็นแม่ของมึงเดินคู่กับไอ้เหี้ยอ้วนน่ะทั้งคู่กำลังตรงเข้าไปที่ม่านรูดด้วยแหละสิบอกให้ได้ยินอย่างนี้ก็ยอมบ่ได้ครับให้มุ่งหน้าที่ Love Hotel ได้เลยแต่พอไปถึงนะครับก็ไม่เห็นไอ้อ้วนหรือเจ๊หัวแดงเลยเห็นแต่เพียงเพื่อนแว่นสุดหล่อของเราที่กำลังรอดักถ่ายรูปคนเข้าม่านรูดอยู่นะครับเราก็จะถามพี่แว่นด้วยความรุกรนว่าเฮ้ยเห็นไอ้เชี่ยอ้วนไหมเพื่อนแว่นก็จะบอกว่าเห็นนะตอนแรกเนี่ยมันพยายามลากเจ๊หัวแดงเข้าม่านรูดอยู่แหละแต่เธอก็ปฏิเสธตอนนี้ทั้งคู่เลยมุ่งหน้าไปที่ร้านสะดวกซื้อแทนพอมาถึงร้านสะดวกซื้อนะครับก็ไม่เจอใครครับทีนี้ให้เราไปที่ร้านอาหารได้เลยนะครับพอเรามาถึงร้านอาหารนะฮะเราก็จะได้เห็นว่าไอ้เชี่ยอ้วนเขากำลังหงุดหงิดใหญ่เลยนะครับเพราะมันดันเสือกพลัดหลงกับเจ Yasuka เนาะให้เราไปที่คลับเทนชิได้เลย Yasuka เธอก็จะไปยืนหมดแรงหน้าคลับเทนชินะครับเธอก็จะบอกกับเราว่าเธอคิดว่าตัวเองทำงานที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วเธอสมเพชตัวเองที่อดทนทำต่อไปไม่ได้จริงๆพระเอกได้ยินก็พูดให้เธอมั่นใจได้เลยว่าถ้าหากเธอไม่อยากกลับไปทำงานที่นั่นก็ไม่ต้องกลับไปเขาจะทำทุกอย่างเพื่อหาทางออกให้เธอและเขายินดีมากที่เธอจะหันมาพึ่งพาเขามากยิ่งขึ้นตอนนี้เขาอยากให้เธอโฟกัสไปกับการพักผ่อนแทนเสียมากกว่าพอกลับมาถึงบ้านนะครับเราก็จะถาม Yasuka ไปว่าสงสัยจริงๆว่าทำไมเธอถึงไม่ตรงกลับบ้านเลยทำไมถึงเดินไปทั่วเมืองแบบนั้นล่ะเธอก็จะบอกว่าที่วิ่งทั่วเมืองแบบนั้นเพราะเธอไม่อยากให้ไอ้เหี้ยอ้วนเขารู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนพระเอกได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รู้ได้แน่ชัดเลยนะครับว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันอันตรายของแท้เขาเลยยืนยันกับเธอนะครับให้ลาออกจากงานได้เลยท้ายที่สุด Yasuka ก็เห็นด้วยกับเรื่องลาออกจากงานแต่เธอไม่กล้าที่จะไปเจอหน้ามันอีกรอบเลยขอให้เราไปแทนนะครับพระเอกเลยได้ตกลงตามนั้นนะครับทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเนาะเช้ารุ่งขึ้นเนี่ย noriko เขาก็รีบเข้ามาหาเราเลยนะครับเธอก็จะบอกให้เราเนี่ยไปไล่ไอ้เหี้ยอ้วนที่กำลังยืนเฝ้าหน้าบ้านของเราเอาจริงนะผมแอบหลอนอยู่นะไอ้เชี่ยนี่ไม่รู้มันยืนเฝ้ามาตั้งแต่ตอนไหนนะครับทั้งคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตัวเอกก็ออกมาถามนะครับว่ามันมาทำอะไรที่นี่ไอ้เชี่ยอ้วนเขาก็อ้างว่าท่านมาที่นี่ก็เพราะความเป็นห่วงเป็นใยล้วนๆเป็นห่วงลูกจ้างจนถึงขั้นจะลากเขาเข้าโรงแรมม่านรูดเลยเหรอเฮียนี่มึงชักพูดจาให้กูมีน้ำหูแล้วนะไปเรียกแม่ของมึงมาไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่อย่างนั้นจะทำไมวะกูก็จะไล่แม่มึงออกยังไงล่ะแซวเลยประหยัดเวลากูได้เยอะเธอไม่อยากทำงานกับมึงอีกแล้วเอาละใส่หัวไปได้ละอะไรนะไม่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 มันจบแล้วล่ะไอ้เฮีย อ้วนไม่มีทาง อีนั่นจะทิ้งกูไปแบบนี้ไม่ได้ นี่มันผิดกฎหมายชัดๆอะแล้วการที่เจ้านายคอยตามรังควานลูกจ้างจนมาถึงหน้าบ้านแบบนี้ถูกกฎหมายไหมล่ะ นี่ยังไม่นับรวมที่มึงพยายามจะลากเธอเข้าโรงแรมอีกนะ ช่างมันเถอะ ยังไงเธอก็จะออกมาดื้อๆแบบนี้ไม่ได้ เธอต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน1สัปดาห์เพื่อฉันจะได้หาคนใหม่มาแทนยังไงล่ะ เรื่องของมึงดิไปจัดการเอาเองแล้วกันไอเด็กเหี้ยเนี่ยหัดใช้สมองบ้างดิวะเมืองเนี่ยมันเล็กแค่ไหนมึงก็รู้ดี กูเองก็รู้จักคนตั้งมากมาย มันไม่ยากเลยที่จะแพร่ข่าวลือ มึงมั่นใจได้เลยว่า กูสามารถทำทุกวิถีทางให้แม่มึงหางานใหม่ไม่ได้ ไอเชี่ยอ้วนแม่งแบล็กเมลเราอีกแล้วนะครับ route ไหนก็หนีแม่งไม่พ้นจริงๆนะฮะพระเอกเลยเสนอตัวที่จะทำงานแทน Yasuka เวลา 1 สัปดาห์นะครับ แต่ไอเชี่ยอ้วนเนี่ยมันหัวหมอครับ มันบอกไม่เอา 1 สัปดาห์ไม่พอ ต้องเป็นจนกว่ามันจะหาพนักงานใหม่ได้ แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะครับ มันให้ค่าแรงตกชั่วโมงละ 600 เยนนะครับ ถ้าเป็นเงินบาทเราเนี่ยก็ประมาณ 152 บาทต่อชั่วโมงนะครับ อาจฟังดูไม่แย่นะฮะ แต่มันต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเขานะครับท้ายที่สุดเราก็ยอมทำอยู่ดีครับ เพราะว่าไม่มีทางเลือกเนาะพอไอเชี่ยอ้วนไป noriko ก็โผล่มาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าเป็นอะไรไหม ชนิดที่พระเอกเนี่ยก็สะดุ้งเลยนะครับที่เห็นเธอเป็นห่วงตนแบบนั้นพระเอกก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ แต่ต่อจากเนี้ยลำบากแน่ เพราะดูทรงแล้วคงโดนกดขี่แบบสุดฤทธิ์นะฮะ noriko ได้ยินอย่างนี้ก็อวยพรขอให้เราโชคดีว่ะจบนี่ให้เรามุ่งตรงไปที่ร้านกาแฟได้เลยนะครับไปทำงานเป็นทาสให้อ้วนมันนะฮะกด skip skip ได้เลยพอถึงเวลาจ่ายเงินนะครับไอเชี่ยอ้วนเนี่ยมันก็จะบิดเงินนะครับคือให้ค่าแรงเราไม่ครบได้มาแค่1,500 เยนเท่านั้นเองนะพอกลับบ้านมานะครับ Yasuka ก็จะรีบวิ่งเข้ามาหาเรานะฮะด้วยความเป็นห่วงถามว่าเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมกลับบ้านช้าจังด้วยความที่เราไม่อยากให้เธอไม่สบายใจนะครับก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรครับทุกอย่างไปได้สวยครับผมพอคุยกับนางเสร็จเนี่ยก็ให้นอนข้ามวันได้เลยนะครับทำงานวันที่2ก็โดนไอเชี่ยอ้วนกดขี่อีกเช่นเคยนะครับล่าสุดจาก 1,500 เยนนะฮะลดลงมาเหลือ 500 เยนแล้วนะครับแม่ไอเชี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะพอโดนอย่างนี้พระเอกของเราก็ไม่มีตัวเลือกนะครับจำเป็นต้องไปทำงานร้านอาหารเพื่อหารายได้เพิ่มนะครับเข้าร้านอาหารมาเนี่ยซากุยะก็จะเข้ามาถามเราด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเธอถามเราว่าทำไมช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีเลยนะอย่างโอเคไหมพระเอกเลยตัดสินใจเล่าให้เธอฟังนะครับถึงเรื่องไอ้อ้วนว่ามันกดขี่เขาอะไรยังไงบ้างพอได้เล่าให้เธอฟังตัวเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้ระบายกับใครสักคนนะครับพอน้องหัวชมพูรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยเธอก็เอ่ยปากว่าเธอจะยอมช่วยเราเองแม้ว่าตัวเอกของเราจะงงนะครับว่าเอ้าจะช่วยยังไงจะทำอะไรแต่เธอก็บอกว่าเอ้ยถึงเวลาก็รู้เองแหละหลังเลิกงานเนี่ยก็ให้กลับบ้านไปหาซากุยะได้เลยซึ่งตอนนี้เธอกำลังนอนเรื้ออยู่บนที่นอนของเธอนะครับให้เราเข้าไปหาเธอข้างในห้องได้เลยยากุสะถามไถ่ถึงชีวิตของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง noriko ทำให้เราเนี่ยลำบากใจไหม พระเอกได้ยินอย่างนี้ก็ตกใจที่ Yasuka เนี่ยรู้เรื่องที่ noriko คอยสร้างปัญหาให้กับเรามาโดยตลอดนะครับใจนึงก็เจ็บที่ว่าทำไมเธอถึงไม่ทำอะไรเลยทั้งที่เธอรู้เลยถามเธอไปตรงๆนะครับว่ารู้อยู่แล้วทำไมถึงปล่อยให้ลูกสาวมาสร้างปัญหาให้กับผมแบบนี้ยากุสะได้ยินนะครับก็เลยอธิบายนะฮะว่า noriko เนี่ยเธอมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนต่อเพศชายเธอไม่มีโอกาสได้รู้จักกับพ่อของเธอพ่อที่ไม่เคยต้องการในตัวเธอเลยฉันคิดว่าเธอโตมาด้วยความรู้สึกที่เกลียดชังต่อเพศชายฉันได้เพียงแต่หวังว่าสักวันหนึ่งนายจะทำให้เธอเชื่องได้ทำให้เธอเข้าใจทีว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่ต้องการจะทอดทิ้งเธอบางคนก็ยังเชื่อใจได้พระเอกได้ยินอย่างนี้นะครับเลยเล่าให้ Yasuka ฟังว่าช่วงนี้ noriko เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเขากับเธอสามารถสื่อสารกันอย่างปกติโดยที่เธอไม่แสดงออกถึงท่าทางดุร้ายใดๆอีกแล้วล่าสุดดูเหมือนว่าเธอจะเป็นห่วงเป็นใยเราด้วยได้ยินอย่างนั้น Yasuka ก็มีความสุขมากนะครับเธอเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะช่วยทำให้ noriko เปิดใจได้และได้วานให้เราช่วยดูแล noriko ให้หน่อยเธออยากจะเห็น noriko มีความสุขอีกครั้งก็ตอบตกลงได้เลยนะครับคุยกับ Yasuka เสร็จ noriko เนี่ยเขาก็จะมาดักคุยกับเราอีกรอบนึงซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าท่าทีของเธอเนี่ยน่ารักขึ้นมากเธอมาถามเราด้วยความเป็นห่วงถึงปัญหาของไอ้อ้วนนะครับเราก็เล่าไปว่าไอ้อ้วนเนี่ยก็กดเราหนักอยู่นะนี่ยังสงสัยเลยว่าทำไมเจ๊หัวแดงถึงทนทำงานกับมันได้แต่ท้ายที่สุดครับก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องอดทนทำต่อเนี่ยแหละและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับ noriko ถามเราด้วยสีหน้ากลุ้มกลิ่มนะครับว่ามีอะไรให้เธอช่วยได้ไหมโอ้พระสงฆ์ก็เปลี่ยนไปจริงๆตื่นเช้าก็ไปทำงานตามปกติได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ไอเชียอ้วนกำลังสติแตกนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยดันมีคนมาป่วนมันตอนนอนนะฮะคือจะหลับจะหลับก็โดนกดกริ่งทั้งคืนเลยเล่นซะจนมันจะเป็นบ้าเลยทีเดียวเชียวหลังจากที่มันบ่นเสร็จสรรพก็พานใส่เรานะครับไล่เราไปทำงานต่อเลิกงานมารอบนี้นะครับก็พิเศษกว่ารอบไหนๆนะฮะเพราะว่ามันหักเงินเราเหลือ200เยนเท่านั้นเองแม่สุดยอดจริงๆจึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นต้องกลับไปทำงานที่ร้านอาหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พอเลิกงานเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านแล้วตรงก็ห้อง Yasuka ได้เลยผมจะสรุปให้นะครับคือ Yasuka เนี่ยก็มีโอกาสได้เล่าถึงเรื่องราวความรักของเธอสมัยที่เธอยังเป็นสาวนะครับย้อนกลับไปสมัยที่เธอยังเด็กและยังคงไร้เดียงสานะครับเธอตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ในสายตาของเขาแล้วเธอก็ไม่ต่างอะไรไปจากแต้มแต้มหนึ่งที่เขาอยากจะเก็บให้ได้ก็เท่านั้นเองเธอเผลอตัวเผลอใจและมอบครั้งแรกของเธอให้กับผู้ชายคนนั้นทั้งสองตอกกันสดๆครับและมันน่าขำตรงที่หมอนั่นตอกได้ไม่กี่วิก็เสร็จเสียแล้วนะครับด้วยความอับอายหมอนั่นทิ้งให้เธอนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับและไม่กลับมายุ่งย่ามกับเธออีกเลยวันเวลาผ่านไปหลายเดือนพอรู้สึกตัวอีกทีก็สายไปเสียแล้วเธออุ้มท้องของเธอไปหาผู้ชายคนนั้นอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนครับว่าผู้ชายเลเวล1อย่างไอเชียนั่นไม่รับผิดชอบเธอแน่นอนครับมิหนำซ้ำมันยังหัวเราะเยาะใส่หน้าเธอและปล่อยข่าวลือเสียๆเกี่ยวกับเธออีกด้วยจึงทำให้เธอสูญเสียความเชื่อมั่นในเพศชายไปไม่ต่างจาก noriko เลยเธอตัดพ้ออีกว่าเธออยู่ในช่วงส 30 ตอนปลายของเธอแล้ว แต่ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์จริงๆจังๆกับใครเลย โอ้โห ตรงนี้ครับซีนอารมณ์เลยเดี๋ยวผมจะพากให้ทุกคนอินเองนะครับ ไม่ใช่แค่ noriko ที่คู่ควรจะได้เจอกับความสุขคุณเองก็สมควรที่จะได้เจอกับความสุขที่คุณตามหาเช่นกันขอบใจนะ แต่ใครล่ะ อยากจะได้ผู้หญิงแก่ๆอย่างฉัน คนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่ดันมีลูกติดเสียแล้ว แถมยังตกงานและเป็นหนี้อีกด้วย และยังแต่ผมต้องการนะ คุณอาจจะมองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ดีพอ แต่ผมจะทำทุกๆอย่างต่อให้ผมต้องลำบากแค่ไหนผมก็จะทำเพื่อให้ผมได้อยู่กับคุณดราม่าสุดๆ เล่นซะ Yasuka พูดไม่ออกเลยนะครับพ่อพระเอกของเราเนี่ยเสน่ห์แรงจริงๆกลับห้องมานะครับพระเอกของเราเนี่ยก็เออแตกสิว่าเฮ้ยเมื่อกี้กูแพร่มอะไรทันใดนั้นเองนะครับ noriko ก็โผงผางเข้ามาต่อว่าเราทันทีไอ้ดากดำมึงไปทำอะไรแม่กูมาทันทีที่มึงออกจากห้องแม่กูเนี่ยเธอร้องไห้หนักเลยนะคุยเหอะกูสารนึกว่ามึงเปลี่ยนตัวแล้วเชียวแต่มึงก็ยังคงทำตัวดากดำอยู่ดีไม่เงยชิบหายแล้วฮะเป็นเรื่องราวเข้าใจผิดซะอย่างนั้นเช้ารุ่งขึ้นนะครับก็ไปทำงานตามปกติเนาะรอบนี้ไอเชียอ้วนเนี่ยเขาก็จะมาบ่นว่ากล่องจดหมายของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดซึ่งมันก็สมควรโดนแล้วนะครับไปทำงานเสร็จสับนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะฮะพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ให้เงินเราเลยแม้แต่แดงเดียวนะครับก็ให้เราไปทำงานที่ร้านอาหารต่อได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนจะทำงานเนี่ยก็แวะไปคุยกับน้องหัวชมพูก่อนก็ได้ครับพระเอกของเราเนี่ยก็จะบ่นเรื่องล่าสุดที่ไอเชี่ยนั่นเขาไม่ให้เงินเราแล้วแล้วก็ถามไถ่เรื่องไออากิระว่ามันยังมารังควานเธออยู่ไหมก็ประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็ไปทำงานต่อได้เลยนะครับกลับมาถึงบ้าน noriko เขาก็จะมาขอโทษเรานะครับดูเหมือนว่าเธอจะรู้ความจริงจากปากแม่ของเธอแล้วนะว่าอะไรเกิดขึ้นก็ให้เราเข้าไปหาเจ๊หัวแดงในห้องได้เลยนะครับเธอก็จะขอโทษที่ทำให้ noriko เข้าใจผิดเธอก็เล่าว่าที่เธอร้องไห้เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเธอเศร้าหรือเสียใจนะครับแต่เธอร้องเพราะเธอมีความสุขมีความสุขที่เราเติบโตมาเป็นคนดีแบบนี้กระชับเลยนะคือทั้งคู่เขาก็ตกลงคบกันนั่นแหละครับทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าจะค่อยเป็นค่อยไปกับความสัมพันธ์นี้นะครับเพราะไม่อยากให้ noriko ตกใจด้วยเนาะออกห้องมา noriko ยอดนักสืบเขาก็จะมาดักรอถามเรานะครับว่าคุยอะไรกับแม่ของเธอกันแน่แต่พอเราจะตอบนางก็ไม่ฟังซิอย่างนั้นรุ่งเช้ามาไปทำงานตามปกติได้เลยนะครับรอบนี้ไอเชียอ้วนมันก็เป็นหนักอยู่เหมือนกันนะครับมันมาบ่นว่านอกจากมันจะนอนไม่หลับแล้วต้องมาเจอเลือดในกล่องจดหมายของมันอีกล่าสุดมันตื่นมามีแต่รอยขีดทั่วร่างกายมันเลยพระเอกก็แนะนำให้มันแจ้งความแต่มันก็ไม่เอาครับราวกับว่ามันซ่อนของผิดกฎหมายไว้ในบ้านอย่างนั้นแหละแต่พระเอกก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเป็นฝีมือของ noriko กันนะเลยแนะนำให้ไอเชียอ้วนเนี่ยไปขอโทษทุกคนที่เคยทำไม่ดีด้วยแน่นอนครับว่าอีโก้ของมันเนี่ยเยอะเกินจะทำอะไรแบบนั้นครับมันบอกว่ามันจะจับคนที่สร้างปัญหานี้ให้ได้แล้วจะฆ่าไอ้คนนั้นทิ้งเสียก็ให้เราไปทำงานที่ร้านอาหารของเราได้เลยครับก่อนจะทำงานก็เหมือนเดิมครับกดคุยกับน้องหัวชมพูก่อนได้เลยไอ้ตัวเราเนี่ยก็จะเล่าว่าวันนี้ไอ้อ้วนเป็นหนักเลย หนักแค่ไหนมันก็ไม่สำนึกล่าสุดเห็นบอกว่ามันจะล่าคนที่ทำมันให้ได้เลยพอฟ้องเธอเสร็จปุ๊บก็ทำงานเสร็จสับก็กลับบ้านมาได้เลยครับพอกลับมาถึงบ้านเราก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ noriko ฟังนะครับโดยที่ตัวเอกของเรายังคิดว่าเป็นฝีมือของน้องอยู่นะพระเอกเราก็บอกให้เธอเนี่ยระวังตัวเอาไว้นะไอ้อ้วนมันกำลังล่าเธออยู่พระเอกไปปุ๊บน้องก็บ่นทันควันเลยนะครับว่ากูไม่ได้ทำซะหน่อยนี่อะไรของมึงวะทีนี้ก็เข้าไปหาเจ๊ในห้องได้เลยนะครับทั้งคู่ก็จะใช้เวลาโรแมนติกด้วยกันแต่ไม่เกินเลยนะรุ่งขึ้นนะครับไปทำงานตามปกติรอบนี้มันหนักกว่าทุกรอบนะครับแม้ว่าพระเอกของเราจะเชียร์มันยอมแพ้นะแล้วไปขอโทษทุกคนเช่นเคยครับมันยังดื้อดึงที่จะไม่ทำอย่างนั้นคุยกับมันเสร็จก็ไปร้านอาหารได้เลยนะครับแต่ก่อนจะทำงานเนี่ยก็คุยกับซากุยะก่อนแป๊บนึงพระเอกของเราเนี่ยก็จะอัปเดตเรื่องไอ้อ้วนให้เธอฟังนะครับว่าตอนนี้มันสติแตกแล้วนะแต่ก็ยังไม่แน่นอนหรอกมันบอกว่ายอมตายดีกว่ายอมขอโทษอะไรทำนองนี้นะทำงานเสร็จสับก็กลับบ้านไป enjoy ฉากเซลกับ Yasuka ในห้องน้ำได้เลยนะครับตัดภาพมาที่พระเอกอีกทีตอนนี้เขากำลังชม noriko นะว่าทำได้ดีมากเลยเรื่องไอ้อ้วนน่ะแต่เธอกลับบอกว่าไม่ใช่ฝีมือฉันนะพระเอกแม่งก็ช็อกเลยทีนี้เพราะมันรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้นักฆ่าในเงามืดคนนั้นคือใครเช้ารุ่งขึ้นก็ไปทำงานที่ร้านกาแฟได้นะครับรอบนี้ไอ้อ้วนไม่มานั่งหน้าร้านเสียอย่างนั้นพระเอกเลยเข้าไปเช็คข้างในครับก็ไม่เจอใครเลยนอกจากซากุยะนะครับลางสังหรณ์เขาถูกต้องซากุยะคือนักฆ่าในเงามืดแต่ไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนไอเชี่ยอ้วนเขายังโอเคอยู่นะซากุยะเธอบอกว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันยังตายไม่ได้มันยังเหลือธุระที่ต้องสะสางอีกเรื่องสองเรื่องใจพระเอกก็กังวลจัดๆนะครับปัญหาก็เยอะอยู่แล้วนี่ต้องมารับมือกับยายนักฆ่าในเงามืดอีกเหรอพอไปถึงร้านอาหารเนี่ยเชฟก็จะฝากฝังเราให้เป็นเพื่อนที่ดีกับซากุยะนะครับแถมเลื่อนขั้นจากเด็กดูแลห้องส้วมไปเป็นเด็กเสิร์ฟทำงานร่วมกับซากุยะด้วยนะโอ้โหสุดยอดจริงเลิกงานกลับบ้านมาก็เจอกับไอ้อ้วนนะครับที่กำลังยืนเลิ่กลั่กอยู่หน้าบ้านเราเลยฉันขอร้องละฉันขอร้องเลยนะช่วยบอกให้เธอเลิกยุ่งกับฉันสิทีอ่ะฉันยังหนุ่มยังแน่นไม่อยากตายเลยอ่ะสภาพตอนนี้ของไอ้อ้วนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสิ้นหวังสุดๆนะครับมันยอมกลืนศักดิ์ศรีของมันลงคอนะครับแล้วขี้ผ่านรูดาของมันออกไปเลยตอนนี้คือมันไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นนอกจากให้ชีวิตของมันเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยมันบอกว่าผู้หญิงคนนั้นวงเล็บนักฆ่าในเงามืดได้สั่งให้มันเนี่ยเอาเงินเอาทองเอาโฉนดที่ดินของร้านเนี่ยมายกให้ครอบครัวของเรานะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็คืนเงินไอ้พวกเงินค่าจ้างที่มันบิดเราไปอะครับผมคืนมาหมดเลยบวกกับเงินพวก OT พวกค่าเงินพิเศษของคุณเจ Yasuka ด้วยนะโดยที่ว่ามันขอเพียงแค่ให้เราเนี่ยไปบอกกับนักฆ่าในเงามืดว่าตอนนี้มันไม่ติดค้างอะไรเราแล้วอย่ามาเจอกับมันอีกและต่อจากนี้มันจะไม่ขอมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตพวกเราอีกแล้วโอ้โหพ่ออ้วนผู้สูงศักดิ์ของเรากำลังร้องขอชีวิตว่ะนี่สินะพลังของนักฆ่ารัตติกาลในเงามืดโอ้โห สุดยอดว่ะเข้ามาข้างในบ้านนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็จะเอาข่าวดีมาเล่าให้ Yasuka ฟังเธอมีความสุขอย่างมากนะครับมากจนรีบเอาเงินที่ได้มาไล่ให้ noriko ไปช้อปปิ้งเพื่อเธอจะได้มีช่วงเวลาสุดเสียวกับเราอย่างบ้าคลั่งบ้าคลั่งชนิดที่ noriko กลับมาก็ยังตอกกันดังสนั่นนะครับออกดังมากๆอ้างว่าแค่นวดให้แม่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จสับก็ให้ออกมาข้างนอกนะเราก็จะได้มีโอกาสคุยกับน้องซากุยะที่ดักรอเราอยู่หน้าบ้านนะครับตัวเอกเนี่ยก็ซาบซึ้งในสิ่งที่น้องเขาทำให้นะแต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามเธอไปตรงๆว่าที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ฟรีใช่ไหมน้องเขาก็ตอบมาแบบตรงไปตรงมานะครับว่าใช่แล้วมันบ่ฟรีสิ่งที่เธอต้องการเนี่ยอะไรอะไรที่เคยไปตอกใครมาเนี่ยก็ให้เลิกเสียต่อจากนี้ตอกแค่เธอแค่คนเดียวตัวเอกของเราเนี่ยก็ถามอีกหนึ่งคำถามนะครับเป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะว่าผมเองก็สงสัยเหมือนกันคำถามนี้คือทำไมตอนแรกเธอบอกว่าอยากจะเป็นดารา AV ล่ะเธอเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าที่เธออยากจะเป็นดารา AV น่ะเป็นเพราะเธอคอยสังเกตเรามานานละและเธอเห็นว่าเราเนี่ยวันๆก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะครับเธอก็เลยคิดว่าการที่เธอได้เป็นดารา AV เนี่ยมันอาจจะทำให้เราหันไปสนใจเธอบ้างสรุปแล้วเธอเนี่ยแอบชอบเรามานานนะครับคอยติดตามพฤติกรรมเรามาโดยตลอดนะครับหลังจากที่เราคุยกับเธอเราก็แยกย้ายกันกับเธอนะครับไอตัวเอกของเราก็มาคิดในใจทำนองว่าโอ้โหชิบหายและงานเข้าละเพิ่งพ้นจากความควายความวัวก็เข้ามาแทรกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะเราก็เป็นเพียงแค่ผู้ชายตัวน้อยๆคนหนึ่งเท่านั้นเองพอเรากลับขึ้นห้องนะฮะน้อง noriko เนี่ยก็จะมาดักรอเราเธอก็จะมาพูดกับเราทำนองว่าฉันเห็นนายนวดให้แม่ของฉันเสียวเสียวนวดให้ฉันบ้างสิ พระเอกได้ยินอย่างนี้นี่ก็แบบไม่สามารถปฏิเสธความน่ารักของเธอได้ครับก็ตอบตกลงนะว่ามีโอกาสเดี๋ยวฉันนวดให้เธอเองก็ว่ากันไปอย่างนี้นะครับพอเราออกมาจากห้องเนี่ย noriko เขาก็จะมาดักคุยกับเรานะครับเธอก็จะมาบอกว่าถ้าตามหาแม่อยู่แล้วก็ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่บ้านหรอกนะเธอออกไปที่ร้านกาแฟแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปหาเจ๊ที่ร้านกาแฟนะครับ noriko เนี่ยก็จะมีคำถามกับเราอีกหนึ่งคำถามนะครับเธอได้ถามมาว่าเธอเนี่ยไม่รู้ว่าเราทำยังไงนะเรื่องราวมันถึงได้ออกมาดีขนาดนี้แต่เธอสงสัยเพียงแค่ว่าปัญหาจะไม่ย้อนกลับมาเล่นงานเราทีหลังใช่ไหมก็ให้เราตอบตามความจริงนะครับก็บอกเธอไปตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยเราก็อาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วนะซึ่งเธอได้ยินอย่างนี้เธอก็บอกว่าถ้ามีอะไรที่เธอช่วยได้ก็บอกนะฉันเต็มใจจะช่วย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวละคร noriko เนี่ยเริ่มที่จะเติบโตและเปิดใจให้กับตัวเอกของเราแล้วนะครับสุดยอดเลยได้อย่างนี้ก็ออกไปหาเจ๊เขาที่ร้านกาแฟได้เลยนะครับพอไปถึงร้านกาแฟเนี่ยเราก็จะคุยกันเล็กน้อยนะครับคุยกันทำนองว่าแหมตื่นเต้นที่ได้เป็นเจ้าของร้านล่ะครับรีบมาทำงานเชียวคุยกันอีกนิดหน่อยนะครับเธอก็จะบอกให้เราเนี่ยไปรอเธอที่บ้านนะตอนเย็นอย่ากลับมาเดี๋ยวเธอจะจัดให้สนั่นเลยสนั่นจนบ้านโยกเลยทีเดียวเธอก็จะพูดทำนองนี้นะครับก็ให้กลับบ้านไปนะครับรอเธอกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ใส่กันสนั่นสนั่นจนจบ episode นี้เลยนะครับก็เป็นอันจบ route ความรักของน้อง Yasuka แล้วนะครับแหม และต่อจากนี้เนี่ยเราก็มาเตรียมตัวเตรียมใจนะครับรอรับความตื่นเต้นจากน้องหัวจมพูอัปเดตหน้าได้เลยใจหนึ่งผมก็อยากจะเชียร์ให้น้อง noriko เขามี route ของตัวเองไวๆนะแต่ไม่ได้ฮะตามนั้นนะครับผู้พัฒนาเขาจะให้อะไรมาเราก็เสพอยู่ดีเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับนานหน่อยแต่ว่าอร่อยนะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ